สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ตัดพ้อแท็กหาอดีตผัวศรรามหลังโพสต์คลิปซื้อรองเท้านิทานให้ลูกสาวแต่ยังเป็นหนี้ท่วมหัวเป็นประเด็นที่หลายคนยังคงติดตามให้ความสนใจหลังจากที่หนุ่ม ศรรามโพสต์ใบหย่ากับติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ที่ทั้งคู่ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาโดยมีข้อตกลงว่าลูกสาวน้องวีจิอยู่ในความดูแลของหนุ่มเท่านั้นซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาชี้แจงสาเหตุการเลิกกันและทางด้านติ๊กก็เดินหน้าทำงานใช้หนี้และขอโอกาสได้เจอลูกตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นอย่างไรก็ตามล่าสุดติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปในไอจีส่วนตัวซื้อรองเท้าและหนังสือนิทานให้ลูกสาวน้องวีจิโดยข้อความระบุว่าวิจิจ๋าแม่ขออนุญาตซื้อรองเท้ากับหนังสือนิทานให้หนูนะคะแม่แบ่งเงินคืนพี่ๆเจ้าหนี้เรียบร้อยตามกำหนดบางคนเหลือตังไว้กินข้าวนิดหน่อยกับค่ารถแต่แม่จะลดค่ากินลงซื้อของให้หนูในช่วงวัยนี้เพราะมีพี่ๆแนะนำมาว่าตอนนี้พัฒนาการวัย1 ขวบ 5 เดือนวิจิควรมีรองเท้าที่ดีเพื่อสรีระเท้าในการเดินจะได้สวยและมั่นคงลูกของแม่จะได้เดินตรงๆมั่นคงสง่างามและก็ควรใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยการอ่านหนังสือนิทานหรือสมุดภาพเพื่อสร้างการจดจำทางสายตาและการอ่านออกเสียงวิจิของแม่จะอ่านและพูดตามสิ่งที่ดูแม่เชื่อว่าคุณพ่อของหนูจะทำหน้าที่นี้ใช้แทนได้ดีแม่จะฝากไปแทนหัวใจของแม่นะคะ #วิจิอย่าลืมแม่นะ #รักวิจิเสมอ #พี่หนุ่มเป็นพ่อที่ดีห่วงเรื่องความปลอดภัยให้ลูกให้แม่บทเรียนนี้ลงโทษแม่สมควรแล้วค่ะซึ่งงานนี้มีชาวเน็ตให้กำลังใจและแหกคอมเมนต์วิจารณ์เช่นเคยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ